ดัชนี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อจงได้ละสังขารเมื่อปีพุทธศักราช 2508 ก่อนทำการฌาปนกิจลูกศิษย์สองคน ได้แอบใช้ปากกัด นิ้วชี้ หรือที่เรียกว่า ดัชนี ทั้งซ้ายและขวาของหลวงพ่อจงเก็บไว้ หลังจากนั้นก็นำไปเลี่ยมบูชาในคอ จนผ่านมาหลายปีทั้งสองคนเดินทางมาที่วัดหน้าต่างนอก และนำนิ้วชี้ทั้งซ้ายและขวามามอบให้ที่วัดหน้าต่างนอกเก็บรักษา นิ้วมือข้างซ้ายของหลวงพ่อจงนั้นหลวงพ่อแม้นนำไปบรรจุไว้ในมณฑปเจดีย์ ส่วนนิ้วมือข้างขวาบรรจุไว้ในผอบแก้ว ตั้งบูชาไว้ด้านหลังรูปเหมือนหลวงพ่อจง เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล น่าอัศจรรย์นิ้วมือหลวงพ่อจงยังคงสดใสเหมือนนิ้วมือคนธรรมดา แถมเล็บงอกยาวออกมาด้วยเมื่อถ่ายรูปจะมีแสงเป็นประกายสว่างจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง พระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ